ว่าแบบ
เมื่อวานยังคุยอยู่มั้ง
ไม่เห็นบอกกันเลยนะคะ
ฮะ
ไม่เห็นบอกกันเลยนะ
ไม่บอก
เออ
จริงเหรอคะ อันนี้โทรคุยหรือว่ายังไงพี่
ไม่ครับส่วนนั้นผมไม่ค่อยคุยครับ ล่าสุดก็มีครับเนี่ยฮะ อ๋อแกฝากบอกว่าแกเปลี่ยนเบอร์
อ๋อ
อ่าเนี่ยฮะ เนี่ยล่าสุดวันนี้เอง
อันนี้ไลน์พี่ปุ้ยโดยตรงใช่ไหมคะ อันนี้ไลน์พี่ปุ้ยไลน์ไลน์ตรงเบอร์ตรงเลยไลน์ตรงเลย
นะ คือ ผมมารู้จักเขามาจนไลน์เนี่ยขนาดไหนคุณดูดิผมไม่ได้ลบไลน์เลย
อ่าเอ้
อืม
ไม่ได้บล็อกใช่ไหมคะ
ผมไม่เคยบล็อกคนนะ
เออ
นอกจากบล็อก บล็อกบล็อกไอ้เนี่ยบล็อกเพจ
อืม
เพราะผมไม่เคยบล็อกคนนอกจากบล็อกเพจเพราะว่าคนก็ยังคงมีความหมาย
อืม
นะนักข่าวก็ยังอยู่นะฮะดูไหมฮะ
เออ
ประจักษ์เหรอคะ
เอ้ย
เออเพื่อนคุณนะฮะ
เอ้ย
โอเคค่ะ
ถ้า final ถ้า final ทางพี่ปุ้ยอยากจะมา
ยินดีครับยินดีครับผมก็ผมก็บอกไปแล้วผมก็บอกไปแล้วครับแต่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยก็คืออยากให้ที่เหลือผมไม่ได้เป็นห่วง
อืม
ที พี เอ็น ไม่ได้เป็นห่วงบุรินทร์จังไม่ได้เป็นห่วง ทีแพเจียนเท่าไหร่นะตอนนี้ ผมว่า มันเหลือนิดๆหน่อยๆอ่ะ
อืม
คืออยากเล่นสนุกเล่นอะไรผมว่าเล่นได้ไม่ว่ากันจะแซะจะแซวถือว่าเป็นเรื่องขำๆ แต่ว่าอย่าผิดเพี้ยน
อือฮึ
แล้วก็อย่าเข้าโหมดแบบ ใส่ร้ายอ่ะ
ค่ะ
เออพอใส่ร้ายปั๊บมันจะเป็นอันตรายต่อตัวคุณเองกับคนอื่น อย่าไปทำดีกว่านะคนเราอยู่ด้วยกันละมุนละม่อมดีกว่าวันหนึ่งวันใดลำบากยากเย็น เราก็ยังเป็นคนหนึ่งที่หยิบยื่นช่วยได้เสมอนะ
อืม
ผมก็ยังพูดคำนี้อยู่เสมอทุกครั้งถ้าไม่เยอะจนเกินไป
ค่ะ
แล้วไม่ลำบากใจจนเกินเหตุ
อืม
เราก็ยินดีครับไม่ใช่หมายความว่าเฮ้ยไม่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 มีลูกน้องจะคอยเตือนผมเสมอว่าอย่านะอย่านะ
ค่ะ
ผมบอกไม่ ผมรู้สึก happy ผมจะให้การเป็นผู้ให้ผมว่ามันรู้สึกสบายใจกว่าที่จะต้องไปนั่งขอใครอย่างเงี้ยโทรหาคุณลีน่าจังทันที มานะนู่นนี่นั่นเตรียมแถวหน้าไว้ทุกอย่างจบ เราไม่ต้องไปนั่งลังรอไปนั่งเสียเวลาชีวิตเราอยู่อีกไม่รู้นานเท่าไหร่จะทำอะไรก็ทำเถอะ อย่าอึมครึมเลย จะไปก็ไปจะอยู่ก็อยู่จะรักก็บอกนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ณวัฒน์เพราะว่าเขามองว่า moment พี่ณวัฒน์กับพี่ปุ้ย ที พี เอ็น เหมือนเป็นอะไรใหม่ๆเนาะไม่คิดว่าจะได้เห็นก็ได้เห็นนะอะไรแบบนี้
นะมันก็ควรจะได้เห็นบ้าง คือเอาจริงๆนะครับผมว่า เป็นผู้บริหารนะอย่าฟังคนอื่นเยอะ เราต้องแน่วแน่ในสิ่งที่เราทำแล้วก็ collaborate ในสิ่งที่มันสามารถที่จะ make sense ได้เงินได้งานแต่ว่าส่วนมากคนที่มาเป็นที่ปรึกษาหรือพูดผ่านๆเนี่ย เขาจะพูดในลักษณะอื่นๆซึ่งอาจจะได้ อ่าดราม่า มันอาจจะไม่ได้อย่างอื่นครับ โอเคเนาะไปละ
ขอบคุณ
ขอภาพนิ่ง
อินเสิร์ตกันนะคะบอสขา
อ๋อเดี๋ยวพี่ณวัฒน์ตอนนี้ตกลงตกลงเป็นเท่าไหร่คะสามสิบรอบ ท็อป
สามสิบสิบสองสิบห้าสาม สิบแต่ตอนนี้ยังเคลียร์ไม่จบเรื่องคำถาม นะครับเพราะว่าตอนต้นเนี่ยมันจะมีห้าคน กรรมการเลือกกรรมการถามสุ่ม
อือฮึ
เสร็จแล้วก็ประกาศเข้าเข้าสาม แล้วก็เป็นคำถามเดียวอุดหู
อืม
แต่ตอนนี้ ทาง เอ็ม ยู แล้ว เขาอยากจะเปลี่ยนเป็นถามสองครั้ง ห้าคน แล้วก็ประกาศรองสี่รองสามและที่เหลือถึงประกาศ ซึ่งมันแบบ มันมันไม่ตื่นเต้น
Get feel
ประกาศคนเข้าดีกว่าประกาศคนออก แต่เดี๋ยวก็ต้องพยายามผมขอ last decision อีกครั้ง ให้ให้ให้เวลานิดนึงอย่าไปตำหนิกันนะ
ได้ค่ะ
เพราะว่าถ้าตำหนิกันเนี่ยมันจะยิ่งไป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 กันใหญ่ ตอนนี้ผมใช้วิธีตามใจแล้วผมถามตามใจแล้วถามแล้วอธิบายกัน
ได้เลย
มันจะได้ move on ไม่งั้นมันจะตักอยู่อย่างเงี้ย ซ้อมไปแล้วนะแบบแบบที่ผมพูด
ค่ะ
เนี่ยเพิ่งจะเปลี่ยนเดี๋ยวต้องซ้อมใหม่ถ้าจะเปลี่ยนจริงๆ
อืม
แต่ว่าจำนวนไม่เปลี่ยนแล้วนะสามสิบ สิบสอง สิบ ไม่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 สามสิบสิบสองห้าสาม
อืม
สิบสองมาเป็นสิบแทน
เป็นแบบนี้
โอเคแต่ว่ากล้องหน้าก่อนนะคะ
กล้องหน้าก่อนเลย
กล้องกล้องหน้าก่อนกล้องหน้าก่อน
กล้องหน้าเลยนะคะ
โอเค
พี่ปอเช่โอเคไหมคะพี่ปอเช่